ปุ่นใส่มองปุ่น
นี่มีเบื้องหน้าหันเบื้องนะ
ไหน
เนี่ย
เดี๋ยวไป นี่กัน โอ้ พุด พุดเลยว่ะ พุดหลุด โอ้
พุทธลุ
กิ๊บระเบิด
ฮะ
กิ๊บระเบิด
เนี่ย
เอาเหยื่อไปพุ่นอ่ะโอ้โหเพื่อนๆกิ๊บระเบิดนะดูครับ ป้าเท่า
ดูแล้วก็ ไปเหยียบปุ่นตัวแล้ว
โอ้โหครับ กิ๊บระเบิดครับโอ้ตัวอะไร ตาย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  โอ้ <laughs> สัตว์ประหลาดครับกิ๊บระเบิดครับดูครับโอ้โห
ไปไปครับ เนี้ย
ไอ้ตีถึงอยู่ ไอ้ตีถึงอยู่ นี่ปลาหลิมป่ะ ใส่เต็บมาไหมเต็บ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว นี่ไม่รอดครับ โดนแล้วเพื่อนๆหลังจากกิ๊บระเบิดครับก็โดนเลยนะ เป็นชาโดนะครับ ชาโด เย้ เล็กใหญ่น้ำหนึ่งครับแตกอีกแล้วครับไหนตัวเล็กๆนะจ๊ะ แตกอีกแล้วครับเพื่อนๆตัวเล็กๆนะสวยงาม อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ฮู้ฮู้ฮู้ ว้าว เล็กใหญ่เราก็นับหนึ่งนะครับโหเข้าตานะตัวนี้ต้องเก็บนะครับ สงสารจังปล่อยไม่ได้นะครับเพื่อนๆปล่อยไปก็ตายนะ ต้องเอาไปทำประโยชน์นะครับ ก็เข้าตานะตัวนี้ ก็เก็บครับเก็บ ปล่อยไปก็ไม่น่ารอดนะเข้าตาครับ